ซาและทำเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ และก็จะให้ประเทศฝั่งตะวันออกกลางเข้ามามีส่วนร่วม นะครับในการแบ่งแยกประเทศ อิสราเอลนะครับโดยเฉพาะในฉนวนกาซาและก็ขับไล่ ชาวปาเลสไตน์ออกจากบริเวณฉนวนกาซาทันทีให้ไปอยู่อียิปต์ให้ไปอยู่ซาอุดีอาระเบีย นี่คือสิ่งนโยบายที่ทรัมป์กำลังทำตอนนี้นะครับนั่นหมายความว่าทองขึ้นตอนนี้จนถึงขั้น new high นะครับสะท้อนให้เห็นว่าสงคราม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะก่อนอื่นต้องฝากประชาสัมพันธ์งานวิ่งวิหกรันซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 23 มีนาคมพุทธศักราช 2568 นะครับโดยมูลนิธิทำความดี เพื่อความดีของพวกเราฮะจะจัดที่บริเวณอู่ตะเภา ที่จอด เรือจักรีนฤเบศรจัดตั้งแต่เวลาประมาณ 5 นาฬิกานะใครสนใจรีบสมัครฮะ เพราะว่ากำลังลุ้นนะกำลังขอถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ของสมเด็จพระนางเจ้า นะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการนะตอนนี้แน่ๆก็คือว่างานจัดแน่นอน 23 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะครับเริ่มต้น นะครับเรื่องของการต่างประเทศตอนนี้อิทธิฤทธิ์ของทรัมป์กำลังออกตัวค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว ต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะก็ผวากันไปแถวฮะทองทะลุ 2,900 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาผวาแผนรีดภาษีของทรัมป์น้ำมันก็ฟื้น หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในแดนบวก ราคาน้ำมันก็ฟื้นตัวนะครับแม้มีความกังวลต่อสงครามทางการค้าระดับโลก ตามหลังการรีดภาษีล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ คราวนี้ล็อกเป้าเล่นงานเหล็กและอลูมิเนียมปัจจัยนี้ดันทองคำทะลุ 2,900 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ส่วน Wall Street ก็ปิดบวกเช่นกันได้แรงหนุน จากกลุ่ม ปัญญาประดิษฐ์นะครับในขณะที่สำนักข่าว CNN ก็วิเคราะห์ สถานการณ์ของคลองปานามามีบริษัทของฮ่องกง นะครับเจ้าสัวลีกาชิงคุม ถูกทรัมป์อ้างปักกิ่งใช้คุกคามสหรัฐอเมริกาและ คุมครองสำคัญทางการค้าของโลก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เริ่มต้นเทอมใหม่อย่างดุดันแสดงแสงยานุภาพทางการทหารของ อเมริกันนะครับบีบครองปานามาด้วยการข่มขู่จะเข้าไปยึดโดยกล่าวหาว่าตำรวจจีน คุ้มครองเชื่อม การค้านะครับของโลกระหว่างยุโรปกับเอเชีย นะครับ CNN ระบุว่านะครับทั้งนี้สหรัฐอเมริกา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่นะครับตามรายงานของ CNN ซึ่งเป็นสื่อของสหรัฐอเมริกาต้องกลับคำพูดหลัง ตอนแรกอ้างว่าเจ้าที่ปันหนังคนละม้วน นะครับทรัมป์คุยปูตินประเด็นยูเครนนะครับคืบหน้าด้วยดี มอสโกโต้ยังไม่ได้ข้อเสนอนะครับรูปแบบปูทางสู่การยุติสงคราม รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาขออภัยฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย สวนกลับยังไม่ได้รับข้อเสนอดีๆเพื่อเริ่มต้นจากการเจรจากับยูเครนหลังจากที่ทรัมป์อวดอ้างว่าได้คุยกับปูตินแล้วและมีความคืบหน้า ในการเจรจาเพื่อจะยุติสงคราม นะครับ อึ้งอีลอน มัสก์นะฮะเป็นสาเหตุใหญ่ ทำให้ยอดขายรถเทสลานั้นตกนะครั้งมโหฬาร5ตลาดหลักทั่วยุโรปเจอพิษยุ่งการเมือง ปลุกผียุโรปแล้วก็ขวาจัด สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายอดรถเทสลาใน5ประเทศตลาดหลักทั่วยุโรป ตกครั้งมโหฬารในรอบ แรกของปี 2025 เจอกระแสยี้ ต้านหลัง CEO คนดังอีลอน มัสก์เข้าไปยุ่งเกี่ยวการเมืองในยุโรปหลายประเทศ สนับสนุนการเมืองปีกขวาโดยเฉพาะพรรค AFD ในเยอรมนีท่ามกลางตลาดรถไฟฟ้าในยุโรปฮะกำลังเข้าสู่ขาลงในขณะที่จีนนั้นก็พุ่งสูงขึ้น นะครับสนับสนุนเฉยเลยฮะปรากฏว่าก็ทรัมป์ก็มีการสั่งหยุด เอาผิดคนอเมริกันติดสินบนรัฐบาลต่างชาติถือว่าสร้างประโยชน์ให้กับสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับมีแผนลงนามในคำสั่งบริหารฉบับใหม่ ปัญหา มีแผนลงนามในคำสั่งบริหารฉบับหนึ่ง บัญชาให้กระทรวงยุติธรรมหยุดดำเนินคดีชาวอเมริกันที่ถูกกล่าวหาติดสินบนเจ้าที่ รัฐบาลต่างชาติในความพยายามฉวยโอกาสนะครับประโยชน์ทางธุรกิจ ให้กับประเทศเหล่านั้นนะครับในขณะที่ โศกนาฏกรรม ทางบกแดนลาตินอเมริกันนะครับรถบัสพุ่งชนรั้วทางกั้น พลัดตกทางลอดเขาลึก 20 เมตรนะครับในกัวเตมาลา ดับสยองไม่ต่ำกว่า55ศพ แค่ครอบครัวเดียวสูญเสียไป4สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่ารถบัสเมือง พุ่งชนราวเหล็ก ข้างทาง ช่องเขาลึก20 เมตรนะครับที่กรุงกัวเตมาลาซิตี้ อยู่ในสภาพพลิกคว่ำด้านล่างมีศพเกลื่อนกราด ยอดผู้เสียชีวิตสุดสยองกว่า50ราย ล่าสุดกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางบกครั้งใหญ่นะครับประธานาธิบดีของกัวเตมาลา เปนาโด อาเรบาโลนะครับประกาศมีการไว้อาลัยอย่างเป็นทางการ นะครับส่อแววจะล่มฮามาสก็ ระงับ การปล่อยตัวประกันนะครับรอบใหม่อ้างอิสราเอลละเมิดการตกลงหยุดยิง ฮามาสนะครับแถลงว่าพวกเขาจะหยุดปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอล จนกว่าจะแจ้งให้ทราบเพิ่มเติม ในสิ่งที่พวกนักรบปาเลสไตน์กลุ่มนี้กล่าวหาว่าอิสราเอล ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซา เพิ่มความเสี่ยงความขัดแย้งที่จะโหมกระพือ เพิ่มมากขึ้น นะครับทรัมป์ยังคงดันทุรังมุ่งมั่นจะซื้อกาซา แต่ จะแบ่งให้กับคนอื่นบ้างนะครับ ด้านเบนจามินเนทันยาฮูก็โดนจวกหลังเจอมุก ตั้งปาเลสไตน์ในซาอุดิอาระเบีย โดนัลด์ทรัมป์ประกาศมุ่งมั่นจะซื้อที่ดิน แดนกาซาเข้าทำการครอบครองแม้เจอเสียงประณามคัดค้านตั้งแต่ชาวปาเลสไตน์ไปจนถึงชาติอาหรับ โลกมุสลิมจนกระทั่งถึงประเทศตะวันตก เพียงแค่อาจจะปรับแผนไปบ้าง โดยอาจแบ่ง สับพื้นที่นะครับ บางส่วนให้กับประเทศตะวันออกกลางเข้าเป็นผู้ฟื้นฟูบูรณะรวมถึงอาจจะรับชาวปาเลสไตน์ที่ลี้ภัยในอเมริกัน แต่ต้องพิจารณาเป็นกรณีไป ขณะที่ทางด้าน เนทันยาฮูก็ถูกจวกแหลกหลังปล่อย มุกเสนอไอเดียให้จัดตั้ง รัฐปาเลสไตน์ในซาอุดิอาระเบียนะครับ กวาดล้างนะฮะ เผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ทรัมป์ บ่งบอกความหมายแท้จริงของชาวปาเลสไตน์ไม่ได้สิทธิ์กลับฉนวนกาซาอีกต่อไป โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริการะบุชาวปาเลสไตน์จะไม่ได้สิทธิ์กลับฉนวนกาซา ภายใต้ข้อเสนอของเขา เกี่ยวกับแผนการพัฒนาฉนวนแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ สวนทางกับเจ้าที่ของเขาเองที่ออกมากลบกระแสความกังวล ด้วยการบอกว่าชาวกาซาถูกโยกย้ายถิ่นฐานเป็นการชั่วคราวเท่านั้น ในเชิงปรากฏการณ์สงครามระหว่างยูเครนกับทางฝั่งรัสเซีย นะครับ ทางรัสเซียออกมายืนยันนะฮะถึงแม้ว่าทรัมป์จะออกมายืนยันว่าสามารถเจรจากับวลาดิเมียร์ปูตินและจบได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย ยืนยันนะครับชัดเจนว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อยุติใดๆฮะ หลังจากทรัมป์ได้เคยปราศัยหาเสียงนะบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมง เต็มที่ก็ 48 ชั่วโมงนะครับเมื่อเขาขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้ว สงครามยูเครนนั้นจะสิ้นสุดลง นะครับแต่พอเขาขึ้นมาได้ไม่ถึง 1 สัปดาห์ทรัมป์ก็เรียกร้องให้ยูเครนต้องยกแร่เอิร์ธทั้งหมด ที่อยู่ในยูเครน มอบให้กับสหรัฐอเมริกาแลกกับการสนับสนุนอาวุธ จากสหรัฐอเมริกาต่อไปเป็นการตอบแทน ซึ่งเยอรมนีประณามการกระทำในรูปแบบดังกล่าวของทรัมป์ คงหนีไม่พ้นสำหรับไฮไลท์สำคัญ นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของทอง นะครับที่จู่ๆก็พุ่งสูงขึ้นแบบ new high แบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจฮะทองสูงสุดแล้วก็กำลังต่ำสุด นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเชิงปรากฏการณ์ชัดเจนเลย นะครับราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์นั้นเพิ่มกำลังการผลิต หุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นเช่นกันนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันมีโอกาสสูงมาก ที่จะเกิดสงครามในอิสราเอลอีกรอบหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะในฉนวนกาซากับ กลุ่มปาเลสไตน์หรือกลุ่มฮามาส และฮามาสตอนนี้ก็เริ่มมีปฏิกิริยาหลังทรัมป์ให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มรูปแบบ และยืนยันจะต้องมีการย้าย นะครับ กลุ่ม คนฮามาสนะครับให้ออกไปจากฉนวนกาซา นะครับสื่อตะวันตกมองว่ากรณีดังกล่าวเป็นการ ล่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างสมบูรณ์ นะครับและสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ก็ประกาศว่าจะเข้าไปยึดครองในฉนวนกาซาและทำเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ และก็จะให้ประเทศฝั่งตะวันออกกลางเข้ามามีส่วนร่วม นะครับในการแบ่งแยกประเทศ อิสราเอลนะครับโดยเฉพาะในฉนวนกาซาและก็ขับไล่ ชาวปาเลสไตน์ออกจากบริเวณฉนวนกาซาทันทีให้ไปอยู่อียิปต์ให้ไปอยู่ซาอุดิอาระเบีย นี่คือสิ่งนโยบายที่ทรัมป์กำลังทำตอนนี้นะครับนั่นหมายความว่าทองขึ้นตอนนี้จนถึงขั้นนิวไฮนะครับสะท้อนให้เห็นว่าสงครามใกล้เข้ามาทุกทีนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว